นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานที่ปรึกษาพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความหัวข้อนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองระวังประชาชนจะไม่ทนโดยมีเนื้อหาระบุว่าสภาผู้แทนชุดนี้ดูแล้วมีแต่เรื่องวุ่นๆที่ไม่เกี่ยวกับปัญหาของประชาชนคนยากจนแม้แต่น้อยเช่นเรื่องคิดอยากจะยกเลิกรัฐธรรมนูญปราบโกงแต่ไม่สามารถแจ้งได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันแย่อย่างไรจึงต้องยกเลิกล่าสุดอีกไม่กี่วันคือวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเตรียมที่จะพิจารณารายงานผลการศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จเป้าหมายของคนเหล่านี้คงหนีไม่พ้นการนิรโทษกรรมคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองสิ่งที่ต้องขอเตือนมายังนักการเมืองพวกนี้คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองคือสิ่งที่นักการเมืองกลุ่มหนึ่งพยายามยุยงให้ประชาชนส่วนหนึ่งกระทำความผิดบนฐานข้อมูลที่ไม่ถูกต้องโดยทำเป็นขบวนการและตั้งใจกระทำด่าให้ร้ายเพราะเป็นการกระทำที่เป็นความร่วมมือของพรรคการเมืองบางพรรคร่วมกับมวลชนของตนเองในลักษณะที่มวลชนตั้งใจทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองส่วนพรรคการเมืองก็รณรงค์แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองจนนำไปสู่การถูกยุบพรรคโดยมีเป้าหมายหลักคือซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเป้าสุดท้ายคือการล้มล้างสิ่งที่น่าสังเกตพรรคการเมืองนี้ก็ยังประกาศเจตนารมณ์ที่จะเดินหน้าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองต่อเมื่อเกมเดินมาถึงที่ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังคนเหล่านี้ก็อาศัยความเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อเป้าหมายการนิรโทษกรรมให้กับมวลชนของตนเองทั้งๆที่ปัญหาเหล่านี้ยังเหมือนเดิมคนเหล่านี้ยังไม่สำนึกพร้อมที่จะกระทำผิดซ้ำจึงขอเตือนไปยังนักการเมืองเหล่านี้ว่าประชาชนเดือดร้อนอย่างหนักปัญหาน้ำท่วมปัญหาปากท้องและกำลังจะตามมาด้วยราคาข้าวตกต่ำแต่พวกท่านไม่เคยสนใจดังนั้นการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือแม้แต่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อประโยชน์ตนเองพวกท่านกำลังทำในสิ่งที่ประชาชนไม่ต้องการระวังประชาชนจะไม่ทน